แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว
เกื้อ นี่ คุณแม่เป็นไงบ้าง
ฉันฉีดยาระงับประสาทให้แล้ว นี่ยากล่อมประสาท ออกฤทธิ์เป็นยานอนหลับในตัวให้ท่านทานก่อนนอน แต่ที่สำคัญต่อไปนี้ ห้ามทำให้คุณหญิงป้าตกใจขนาดนี้อีกเด็ดขาด เพราะท่านอาจจะช็อกได้
นี่ ร้ายแรงถึงขนาดนั้นเชียวเหรอพ่อเกื้อ
ครับ ทุกคนต้องช่วยระวังกันให้มากนะครับ คุณหญิงท่านไม่แข็งแรงอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว ถ้ายังมีเรื่องกระทบกระเทือนใจขั้นรุนแรงอีก ร่างกายท่านจะรับไม่ไหวอีกต่อไป
แบบเนี้ย ต้องซ้ำอีกสักรอบ จะได้ช็อกตายไปเลย คราวนี้แหละ อีแก่ทับทิม แกได้ช็อกตายแน่
ใครน่ะ
เสียงใคร
ปีเองค่ะคุณหญิง ปีจะมานอนเป็นเพื่อนคุณหญิงคืนนี้นะคะ
หนึ่งปี แกนี่มันแสไม่เข้าเรื่องจริงเลยอ่ะ
นี่ มาทำอะไรที่ห้องคุณแม่ฉันฮะ
ปีมานอนเฝ้าคุณหญิงค่ะ
จะมานอนเฝ้าทำไมเล่า ก็หมอเกื้อฉีดยาให้คุณแม่หลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว แล้วถ้าเกิดคุณหญิงท่าน ตื่นขึ้นมากลางดึกเหรอคะ จะให้ทำยังไง
แล้วถ้าเกิดเธอลุกขึ้นมาทำร้ายคุณแม่กลางดึก จะให้ทำยังไง
คุณประเจียนทราบค่ะ ว่าปีมานอนเฝ้าคุณหญิง ถ้าเกิดพรุ่งนี้คุณมนตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าคุณหญิงเป็นอะไร ก็เชิญโทษปีได้ตามสบาย
วัวหายแล้วมันล้อมคอกงั้นน่ะเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
คุณมนต์ทำอะไรคะ
ฉันไม่ไว้ใจเธอ ฉันจะนอนเฝ้าคุณแม่ด้วย
เอองั้น งั้น งั้นคุณมนต์นอนเฝ้าคุณหญิง แล้วเดี๋ยว ปีกลับไปนอนที่ห้องนะคะ
เธอกล้าใช้ฉันเหรอ ไหนว่าจะนอนเป็นเพื่อนคุณแม่ไง
แต่ว่า
หรือว่าเธอมานอนที่นี่ โดยไม่บริสุทธิ์ใจ พอฉันมา ถึงต้องหนี
คือ ปีไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่มีก็ดี งั้นก็นอนที่นี่แหละ ต่างคนต่างนอน ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ ก็นอนสิ นี่ นี่ เงียบ คุณแม่หลับแล้วไม่เห็นหรือไง จะโวยวายรบกวนท่านทำไมเล่า นี่ หรือว่าอยากจะโดนฉันนอนปิดปากอยู่แบบนี้ทั้งคืน ฮะ แม่สาวน้อย
<laughs>